โอเคครับผมพบกันในช่อง PES Thailand Club เช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับ ซึ่งพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็น สับไปก็คือวันจันทร์นั่นเองครับที่ สาม พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับว่ากิจกรรมฮาโลวีนแคมเปญเนี่ยยังอยู่กับเรานะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้จะแจกการ์ดตัวไฮไลท์เอซีมิลานคูณ สี่ นั่นเองนะครับ รวมถึงตัวอ่า Goal Protection รวมถึงตัว Gain Prop ด้วยนะครับ รวมถึง coin เนี่ยมูลค่า สามร้อย coin นะครับในกิจกรรมของ Halloween แคมเปญนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูระยะเวลาของกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะหมดลงในวันที่ หก เดือน สิบเอ็ด หรือว่าวันที่ หก ของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้หรือแคมเปญตัวนี้จะหมดลงนะครับสำหรับตัว Halloween แคมเปญนั่นเองนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีกิจกรรมตัวใหม่โผล่เข้ามานั่นเองนะครับ แน่นอนครับในวันพฤหัสคงพลาดไม่ได้เกี่ยวกับตัว Player of the Week นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น สาม ตัวละครเบื้องต้นที่ผมคาดการมานั่นเองนะครับสำหรับตัวการ์ด Player of the Week นั่นเองนะครับ แล้วก็อาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะครับว่าแน่นอนครับทั้งหมด สิบเอ็ด รายชื่อเนี่ยเราต้องรอลุ้นนะครับว่าตัวการ์ด Player of the Week ของเราเนี่ยจะมาในรูปแบบของตัวนักเตะที่เราต้องการหรือเปล่า หรือว่าสโมสรที่เราเชียร์อยู่นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันในวันพฤหัสหลังเกมเปิดนั่นเองนะครับ รวมถึงตัว พี โอ ที ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว ยู ซี แอล นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่เป็นการคาดการณ์เบื้องต้นคร่าวๆทั้งหมด สิบเอ็ด รายชื่อนะครับ ที่มีแนวโน้มจะมาพร้อมกันในวันพฤหัสนี้เช่นเคย แน่นอนครับว่ากิจกรรมของเดือนพฤศจิกายนนี้น่าสนใจอย่างมากนะครับ ซึ่งตัวเดือนพฤศจิกายนเนี่ยบอกเลยว่ามีกิจกรรมของตัว Black Friday ที่ยังรอเราอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งของทุกปีนั่นเองสำหรับเดือนพฤศจิกายนจะพบกับกิจกรรม Black Friday นั่นเองนะครับ รวมถึงอาจจะมีการลด coin กระหน่ำ Summer Sale ก็ว่ากันไปนะครับ รวมถึง ในช่วงของเดือน พฤศจิกายนนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเรารอลุ้นกิจกรรมของตัว Black Friday นั่นเองนะครับที่จะเข้ามา แล้วก็บอกข่าวดีนะครับว่าในส่วนของตัวตำนานทีมชาติเนี่ยที่มีแผนที่จะปล่อยในเดือนพฤศจิกายนด้วยนะครับสำหรับตัวตำนานทีมชาตินั่นเองนะครับในเวอร์ชันของ Epic eFootball สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกแล้วว่าตัว to be released in November นั่นเองครับ ซึ่งจะปล่อยก็คือในเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับสำหรับตัวทีมชาติของตำนานในเวอร์ชันของ eFootball นั่นเองครับ รอลุ้นกันนะครับว่าในวันจันทร์เนี่ยจะเป็นตำนานรูปแบบไหนมา อาจจะเป็นสโมสรหรือว่าทีมชาตินั่นเองนะครับ แต่ว่าชุดแรกที่เขาจะปล่อยก็คือในชุดของตัวตำนานทีมชาติที่มีการยืนยันคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง PES Thailand Club ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้กับสวัสดีครับ